สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมเราจะพาพี่น้องนะครับ มารับชมเต้านมของหมูป่าลูกผสมของเฮานะครับเนาะ ว่าจะมีจักเต้านะครับ เพราะว่าเต้านมนะครับก็ส่งผลแก่การให้ลูกนะครับ หากเต้านมน้อยนะครับ ก็ให้ลูกน้อยนะครับ หากเต้านมหลายก็จะให้ลูกหลายครับผม อันนี้ก็เป็นหมูป่านะครับ สายพันธุ์ลูกผสมนะครับ เป็นป่าเหมยนะครับ ผม อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ อายุ ประมาณ10 เดือนครับผมตอนนี้ก็ตั้งท้องแล้วก็มีตัวตั้งท้องอยู่2แม่นะครับก็มีตัวนี้แล้วก็อีกตัวนึงครับผม อีกตัวนึง แม่นี่จะใหญ่กว่านะครับผม สังเกตว่าสายพันธุ์นี่นะครับผมสายพันธุ์ลูกผสมนี่ จะเป็นสายพันธุ์ที่โตเร็วนะครับแล้วก็กินง่ายอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ผมก็จะให้ล่ำเขานะครับผม ล่ำ เศร้า1ถ้วยแรง1ถ้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะฟันต้นกล้วยนะครับ จะเป็นต้นกล้วย เป็นต้นอ่อนแน่ต้นแก่แน่นะครับเนาะ ให้หมูของเฮานะครับ เวลาเขาหิวเขายังก็ได้มาแห่นกินนะครับเล่าอีกอย่างนะครับ ต้นกล้วยกาบกล้วยนะครับเฮ็ดให้หมูของเฮาบ่ท้องเสียนะครับผม นี่ก็ คือข้อดีของต้นกล้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพานับเบิ่งเต้านมเลยนะครับ ขออนุญาตจับกลับกล้องนะครับผม มื้อนี้อารมณ์บ่ดีครับบ่นอนลงนะครับเดี๋ยวผมพานับตรงนี้เลย1 2 3 4 5 6อยู่ขานี่1 2 3 4 5 6ประมาณข้างละ6 ถึง 7นะครับผม นี่จะมี2ฝั่งกับประมาณ12หรือ14เต้านะครับเนาะ หมูนะครับหมูชุดนี้นะครับผม เปลี่ยวมาเป็นลูกชุดแรกของเพื่อนนะครับเนาะชุดแรกของเพื่อนจะออกมา11ตัวนะครับผม หมูชุดแรกนะครับ มันก็จะยั่งให้ลูกบ่ดกนะครับชุดต่อไปมันก็จะดกขึ้นเหมือนกันครับแพะนะครับผม แพะลูกแรกก็จะตัวหนึ่งสองตัวแน่นะครับ ลูกชุดต่อไปก็จะเป็น2 3 4นะครับไปเรื่อยๆนะครับหมูก็คือกันนะครับผม นี่ มาเบิ่งแม่นี่นะครับแม่นี่ก็ ลูบๆได้อยู่ครับแต่ว่าเขาใกล้แบบไปลูบๆแล้วเขานิ่งบ่นิ่งนะครับเดี๋ยวผมนับตัวนี้เบิ่ง1 2 3 4 5 6กะประมาณกันครับ6 ถึง 7นะครับเนาะ รอบแรกนี่ผมก็ขอให้ได้ประมาณสัก8ขึ้นก็พอแล้วครับผม8ตัวขึ้นก็พออันนี้เขาก็เลี้ยง บ่ให้อ้วนหลายนะครับผม ถ้าอ้วนหลายลูกบดกนะครับเนาะ อันนี้ปลาเหมยนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี่ ตรงนี้นะครับเป็นหมูป่านะครับ หมูป่าเลือดสูงนะครับผม แต่ว่าพ่อพันธุ์นี่ก็เป็นป่าเหมยคือกันกับพ่อพันธุ์ตัวนี้แหละครับผมที่ผสมกับสองตัวทั้งขางมือนึงนะครับผม แต่ว่าสังเกตว่าหมูป่านะครับ มันใหญ่สะนะครับ หรือว่าตอนแรกผมก็เลี้ยงในคอกเดียวกันนะครับ มันอาจกินบ่ทันหมูนะครับ มันก็เลยตัวน้อยนะครับผม แต่ว่าเต้านมมีสี่หานั่นนี่ครับ มันจะบดกทอเต้านมของสายพันธุ์ลูกผสมนะครับผม อันนี้ก็อายุประมาณ5 เดือนครับผม5 เดือน อีก3 เดือนก็จะผสมพันธุ์กันนะครับสองตัว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะครับนะเมื่อหมูป่าลูกผสมของเฮานะครับ ได้ออกลูกมานะครับ ว่ามันจะได้จักโตนะครับในชุดแรกนะครับก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้เฮาได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ